เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดกาชานะครับผมมือเป็นกาชา double แอล อาร์ นะครับผมมันไม่ใช่ double แอล อาร์ เดี๋ยวทุกที่เป็นการเป็น rate ในการเป็นการเพิ่ม rate นะครับของทางด้าน แอล อาร์ ตัวล่าสุดนะครับของทางเซิร์ฟ Global นะครับทางด้านของโกฮังและก็ทรังนั่นเองนะครับเป็นภาคอนาคตเนาะก็ ตอนแรกว่าจะไม่เปิดนะฮะผมแต่ แหมมันก็อยากได้นะไอ้สองตัวนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับก็ว่าคงโดนแหละแต่บอกเลยว่าผมจะเปิดแค่หนึ่งร้อยเม็ดเท่านั้นพอนะคือมันไม่ได้แบบมันต้องแบบโอ้ยต้องเปิดให้ได้อะไรขนาดนั้นนะครับไม่ใช่ขนาดนั้นเลยนะครับ คือเอาตรงใช่ไหม กาชาเนี้ยเป็นไปได้นะผมก็แนะนำว่าให้ข้ามไปเถอะ <laughs> จริงๆนะไปข้ามไปเถอะอย่าเปิดเลยถ้าเปิดแค่ร้อยเมตรอย่างผมเนี่ยเหลือห้าสิบเมตรก็พอแล้วอย่าเกินกว่านี้เลยนะครับมันเปลืองมันเปลืองจริงๆนะครับเพราะว่าตัว แอล อาร์ มันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นน่ะมันถามว่าเก่งไหมต้องบอกว่ามันเก่งไหมเก่งนะครับแต่เจ็ดปีแม่งเก่งกว่านะครับตัวนี้เอาไว้ว่ากดแค่พอประมาณพยายามหยุดความคิดตัวเองให้ได้นะครับกดแค่พอประมาณนะครับผมอย่าไปกดเยอะนะครับผมโอเค นะครับผมมาเรามาลุยกันก่อนเลยนะครับสำหรับสอง multi เท่านั้นนะครับหนึ่งร้อยเมตรนะครับดูดิว่ารอบนี้นะฮะมันจะได้หรือเปล่านะผมไปครับ multi แรกครับโอ้ยขอให้ออกเลยเถอะ ได้ไหมขอแบบออกเลยอ่ะ มันจะมีโอกาสไหม แบบว่าปุ๊บออกเลยอะไรแบบเนี้ยเราจะสบายตัวไงเออเซิร์ฟ Japan ผมไม่ได้ครับตอนนี้ผมก็อยากจะแบบอยากได้ในเซิร์ฟนี้ไงมาไป สอง multi เท่านั้นครับ มาเลย double rate จริงป่ะไม่รู้ โอ้โห โดนเฮ้ย เฮ้ยเอามากีทูมี ไปเลยมา มา ต้องมาแล้วเร็ว ต้องมาแล้วมา มาเลย เร็ว เฮ้ย เยอะไหมเนี่ย โอ้โหมาแล้ววันนี้ อะเกือ โอ้โหจบเลยวอด จบเลยครับ โอ้โห เฮ้ย ไม่เคยได้เลยนะครับสำหรับทาเลสนะครับผม แจมไปเลย โอเค ไม่เคยได้เลยนะครับ ทั้งเซิร์ฟ Japan และ Global นะครับ นี่เป็นตัวละคร แอล อาร์ ตัวแรกนะครับ ที่ เออ <laughs> ที่เขาว่าเก่งกันนะฮะ ผมก็อยากจะรู้มันจะเก่งขนาดไหนนะครับ นั้นกูเพิ่งได้นะครับผม ตั้งนานเพิ่งได้ครับผม แต่ผมว่าสมัยนี้ก็คงไม่ไหวแล้วป่ะ Attack Defense บวก หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า มันจะขนาดไหนนะครับ เห็นเขาบอกว่ามันเก่งไง แต่ผมว่าสมัยนี้มันมันก็ไม่น่าอะไรขนาดนั้นแล้วป่ะ เออ เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวลองดู <laughs> อยากได้มานานแล้วสำหรับตัวนี้นะครับ โอเค มา อุ้ย เดี๋ยวไม่ได้โกหังกับถังอ่ะ เว้ยมาตีท้าย มาเลย มา เร็ว เอามาเร็ว โอ้โห บินมามั่วเลยอะ โอ้โห งามไส้แล้ว เฮ้ย อย่างนี้คือได้อยู่นะ แต่ไม่รู้ตัวอะไรครับ มาครับ ไป เฮ้ย โอ้ อี มาดูครับ จะได้ตัวอะไรครับผม เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้กูได้อะไรวะ กูได้สิบแปดป่ะงงว่าท่าเหมือนกัน เร็ว มา โอ้โห นี่มันไม่ใช่แล้ว เสี่ยวแล้วครับอย่างนี้ คือ เอส อาร์ รัวๆปะเนี่ย ไม่นะ เร็ว เฮ้ย ไม่ โอ้โห อย่างนี้ไม่ได้เลยครับ มาทรงนี้ โอ้ คืออันนี้คือ เอส อาร์ เยอะไปครับผม มึง เอส อาร์ กุ๊กกัวทั้งนั้นเลย เฮ้ย เรียบร้อยเลยนะครับผม สำหรับกาชา double rate นะครับ เอส อาร์ นะครับผมก็เรียบร้อยเลยครับ ได้ แอล อาร์ มาหนึ่งตัวก็โอค่อนข้างที่จะโอเคนะ เออ ถึงมันจะเป็น แอล อาร์ ยุคเก่าก็เหอะนะครับ เดี๋ยวก็ <laughs> ถือว่าพอแล้วไม่เปิดแล้วนะครับ ไม่ได้รู้สึกอยากเปิดอะไรอีกแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะ ก็อย่างที่บอกเลยคือข้ามได้ข้ามนะครับ ตู้อย่างนี้มันเป็นเหตุผลอย่างเดียวที่เราให้เราต้องข้ามนะครับ เพราะฉะนั้นโชคดี ใครที่เปิดก็ขอให้โชคดีแล้วกัน ถ้าเกิดคุณเปิด แล้วร้อยเม็ดยังไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืนนะครับ ถึงมันจะเรทดีขนาดไหนนะครับ ก็ข้ามเปิดครับ นี่คือคำแนะนำของคนที่ เก็บเพชรได้ประมาณ สองพัน เม็ดนะ เออ ก็อยากจะแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับ ข้ามครับผมเนาะ ก็ถ้าใครเปิด เอาว่าใครเปิดก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ เปิดมันติดเดี๋ยวขอให้ได้เลยแล้วกันนะครับผม โอเค เหมือนเดิมใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม